สบายดีป้าลูก สบายดีสุขุสุคน มาบอกว่าก็น้องดีมกันเลยไง วันนี้เราก็ขี่ซาเล้งไปที่
น้องได้ไปเอาเงิน น้องได้ไปเอาเงินมาลูก
ไปเอาเงินเนาะอยู่ อยู่น้ำเจแสดงเนาะ เพิ่น เพิ่นไปเอาเงิน แม่แม่คือกันเลยแม่แม่แม่ป้าคนสวยทางเมืองนอกเนาะเพิ่นฝากมาให้อีกแล้ว เดี๋ยวรู้ทีหลังเนาะ นี่ นำทางกันเลยน้องดินไปเลยนะพากันนำทาง บ้านน้ำโม นำทางกับน้องดินนำเนาะ เข้าไปเอาเงินนะปะลุงเอ้ย โอ้แจ๋ว เดินทางออกมาที่บ้านนะน้องเอาที่เขาไปเอาเงินอยู่ น้ำเจเนาะเจเจก็ห่วยดอกเจก็แดง เนาะ เอาเอิญบังกะสะตอนเนาะ นำทาง ผู้นำทาง มาดวัดวัดลำมงใกล้ๆเองดอกก็มาเนี่ย เขามาหอดแล้วปลุงไง โอ้เขามาแป๊บเดียวนี่หอดเลยเด้นี่ มาพ่อจะเอ็นยังก่อน
โอ้ ตายขีดมากได้ชูร้านชาย
โอ้ยมาตั้งแต่กินนั้น
กูโหลดคลิปเมียน
สบายดีพี่
เออ
สวัสดีพี่น้อง
น้อง
ผ่าหีบมัน
มายังเกาะมาส่งยัง
มาเอาตังค่ะ
ฮะ
เอาตัง
มาเอาเงิน
โหลดคลิปเนี่ยโอ้ยจนแล้วดำมือแป๊บหนึ่งเด้อผ่านโฆษณาก่อน
อืม
อี
มึงไปซอยหมูเซยมึง
ก็แล้วว่ามาส่ง แล้วว่ามาส่งแนวกินให้แม่เฒ่า
ผูกกระทินเห็นยังระดามึงเบิ่งดูโห
เนี่ย กระทินทำยังไงเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
แม่เอามาผิดมาให้เฮา
สบาย ลอยสบายดีป้าลูกเลยที่ลูก
สบายดีป่ะลุงแม่เอามาผิดมาให้เฮาหน่อย
ไปจก
ตำกระเทียมบนตำกระเทียม เจ็บว่าไปกันหั่นหมูเมียนทาเลยนี่หั่นหมูให้กินบนเนี่ย
เออหั่นหมู
นี่มาว่ากูสั่งมาทัวนะมึงบ่ได้นะ
บ่ได้แล้วมันบ่มีมีแต่หมากน้อย
เราจะพัดหมู
แม่นบ่เจ้าสิพัดหมูนะ
เออทันหมู
ผัดหมูใส่มาทั่วจังหวัดสั่งมาให้ไปซื้อมาทั่ว
กับผืนสวด โดดกินเมี่ยนผืนสวด
ฮะ
หมากพริก น้องกระทินตำ หมาก คือขาวเนาะ
นี่ยังข่าวตายหน่อยเยี่ยงเลยนะ
มันตำเนาะน้องกระถิน
ห้องบักแขกเป็นอะไรได้ดำห้องบักแขกเป็นอะไรได้นี่
ฮะ ห้องดู
อ้าวมันบ่อยากว่ามันก็บ่ว่าได้
เอาเป็นไว้อีกแท้
อืม
เรื่องมันคือกันคือบ่ทำ
ก็ได้ว่ามันส่งแนวกินให้แม่เฒ่าจิตใจเบิด
เนี่ยกินบ่มี
อืม
อันนี้เยี่ยงว่าเป็นเลยได้นี่นะ โอ้ อันนี้นะนกเอี้ยงดำอันนี้นะ
มันคนละสีกับห้องบ่าวบอย
มัน
มันดำมันดำมีหอน
มันจิก มันจิก มันจิบเจ็บเด้อนี่นะ
จิกเจ็บ
บ่มีอันนี้นกตัวแม่
แล้วตัวผูนะมีบ่แม่
อืมนกตัวแม่บ่เป็นหอน
ห้องบ่าวบอยนะมันสีเป็นสีน้ำตาลพี่น้องแล้วก็บ่มีหอน
อันนี้เอิ้นแทกแทกเป็นแล้ว
ที่เขาจนนั้นบา
แต่ตัวนี้นะ มันสิว่าเก่งนะดำ
แม่นบ่
อืมมันบ่เก่งว่าเป็นหัวเยี่ยงบ่าวบอย น้องเอียงโมงอันนี้น้องเอียงดำอันนี้
นี่คือในอันน่ะ คือห้องหมอดวงน่ะ
คำตื่นเช้ามาก็เอิ้นแล้วว่าแทกแทกแล้ว
อืมมันได้ยินแม่มันปลุกบักแขก
อืม ตื่นมาแล้วปุ๊บปุ๊บแท็ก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 มันก็แท็ก แท็ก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 นั่นแหละแท็กแท็กแท็กก็ว่ามันก็แท็ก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 
เอียงว่าเป็นได้ก็ว่าบ้านหมาขาบ่ หมากิน
อืม เพราะอันนี้ก็มาประโยชน์หลายจองหางเพิ่นค่ะ เจ้าแล่นไปทัน
คันบอกกระเมียนก็บ่ได้อีกแล้วนี่
โกยโกยให้ออกลินข้าวหนึ่งช่อข้าวแหละเพิ่นเขาไปกินละอากเนี่ย
คันบอก ตามนี้สิเฮ็ดเหี้ย
มันโค้งชะตาผู้เจ้าเด้อ
คงบ่ใส่เกลือ
บ่ใช่มันก็แล้ว
ภาษามันกันแหละ
บ่ใส่ก็ได้
รับตาตามันคงก็ได้
กะบางเมียนนี่ บุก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  ว้าวบ่ได้มาแต่ดนแล้วนะเนี่ย ชานกายมาอยู่ตลอด
มาเอาเท่าอยู่ใช้ก่อน
เอาเท้าอยู่บ้านน่ะนะ
บ้านนั้นน้องพื้อผม
บ่บ้าน นักคือหมูคำ
มันคือมัวคำ
พ่ออยู่พายเจ เจอมลา
อาอยู่ไผเจอมาลามันบ่มีบ่
นี่พายเจอมลานี่
มีคือบ่เอามาลาย
มีมันน่ะขี้เหงื่อ
เออ
ขี้เหงื่อหลายบนมันต้องหามัน แท็กแท็ก แท็ก
บ่เว้านำมึงดอกมึงบ่เว้านำมึงดอก
เขามาบ่ฮู้จักเนาะมันบ่ลึง
เออมึงบ่รู้
มันมันมันย่านคนแปลกหน้า
ไม่แปลกนะแปลกตรงไหนล่ะ
ตรงนั้นล่ะ
เอามากิน
อย่าใครได้คำเลย
บ่บ่ใครนะ กันออกกินนี่โว้ย มาอะไรข้ามหาอีกเลย นั่งดินตำปกปกปกตำปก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  ตำแหลกๆเดี๋ยว
นั่นแหละ
ตำให้มันแหลกๆเด้อ
ยัง ไปเอา
สนอนบ่ แมงเพนเอาให้
อ้าวพูดแล้ว
แหลกแล้ว เอาก็ขี่ชะเล่งก็มาแล้ว มวนกันนะ ชะเล่งเล่งไปเล่ง
เออไปจ้องน้องกะทิบาท
จ้องเล่นนั่ง
ไปพูด
น้องกระทินนั่นน่ะเด้
ยายุบเกลือใส่อยู่บ่
บ่บ่ตำใส่เกลือมันแหลกแล้วนี่
แหลกแล้วบ่
อืม หากมันแหลกเลยหากมันยังเป็นต่อ
อืมจักว่าเอาเดียวได้
ขณะนี้มันยังเป็นต่อ
ตอนก็ตำจังหน่อยมันก็แหลก
แล้ว
ได้แล้วเด้อพันละเท่าเลิกอ่ะ มังนาว
บ่มีอันร้อยให้เด้อมึงออกไปแตกมึงจะมาหาสาวเด้อ
อืม ได้แล้วสี่พันบาทแต่ค่าธรรมเนียม
ทำเนียมพันหนึ่ง
อ้าว
<laughs> นอดิน <laughs> เมื่อบาทนี้ ทำเนียมพันหนึ่งพี่น้องอันนี้ให้ดำดำ <laughs> อ่ะ
ให้แบบฉันเลย
เท่าไร
สี่พันเต็มมึงกลับมาให้กู ร้อยหนึ่ง
ร้อยสิบ
ให้ร้อยสิบบ่
ร้อยร้อยหนึ่งก็ร้อย บุแล้วบุบาทมีบุแล้วเสียมาให้
มาก็เมื่อแตกมาเนาะ
<laughs> แดดอยู่ใช่ปะ
ไปแม่ ไปแม่ซื้อแล้วเอามาให้กูรอด
แดดอยู่ใช่ปะ
ให้หันค่ะ
อ่ะมันอย่าเคี้ยว
โอ้น้ำมันสิเบิด
จะก็ไปว่าไปจะไปสี่พัน
นี่ไปซื้อย่างก็ได้นี่บูมนี่
เออ
ซื้อจะเก้าบาทนะมันก็ทอดหายด้วย
ได้มาเลยนะบลุงเลย บลุงมันนี้ก็จะสมมาพาควรเลยเนาะ คลิปหน้าพอใหม่
ขอบคุณที่ คนสวย
ขอบคุณหลายเนาะ ที่มาเป็นสะพานบุญให้ น้องดำแล้วก็ครอบครัวน้องดำเนาะ อันนี้ใช่เพิ่นว่าให้น้องกอดไป ไทยไปกรุงเทพเด้
ไปไทยก็หายจ้างไปบักขอดบักตลอดมึงเอ้ย
อืม
<laughs> ไปไทยหายจ้างไปมึงนี่ ฝากบอกมาแน่
อืม <laughs> ไปแล้วสบายดี